สวัสดีค่ะ อยู่กับเพจฮวงจุ้ยกับอาจารย์มังกรวันนี้อยู่กับอาจารย์โมเดลนะคะ นี่เลยอาจารย์มีบางอย่างอยากจะมาแนะนำนะ บ้านทุกหลัง จะมีต้นไม้มงคลอยู่ประมาณ 2-3 ชนิด ที่อาจารย์แนะนำเลยว่า ถ้ามีมันจะยิ่งเสริมพลังงานในบ้าน อย่าลืมนะคะ คนไทยเราอยู่กับพุทธศาสนา และมีความศรัทธาเชื่อมั่นในพระองค์เทพเทวาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดอกไม้ชนิดที่หนึ่งนะคะ ก็คือดอกบัวค่ะ นี่แหละค่ะเราเรียกว่าดอกบัวหลวง ดอกบัวหลวงจะแตกต่างจากดอกบัวทั่วไป คือเขาจะชูช่อก้านขึ้นมาเหนือน้ำและบานสะพรั่งกลีบสวย สามารถนำมาทำเป็นอาหารใบสามารถนำมาใส่ข้าวผัดข้าวอะไรได้เลย การที่คุณปลูกดอกบัวสีชมพู หรือดอกบัวสีขาว อยู่ในบริเวณบ้านของคุณ จะยิ่งดึงดูดพลังงานดีๆ แห่งพุทธคุณเข้าบ้านของคุณนะคะ แนะนำเลยนะคะ และอันดับ2คือดอกมะลิค่ะ ดอกมะลิก็ขาดไม่ได้เลย เป็นดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมและสะอาดบริสุทธิ์ เหมาะสำหรับที่จะนำมาถวายองค์เทพเทวาและองค์นาคีนาคานาคราช และอันดับ3นะคะ กุหลาบแดงค่ะ กุหลาบสีแดง กุหลาบสีชมพู จะบ่งบอกถึงการบูชาท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณ ดังนั้นอาจารย์แนะนำเลยนะคะ 3 ชนิดนี้ขอให้มีในบ้านของคุณนะ และโดยเฉพาะดอกกุหลาบแดง จะป้องกันภูตผีปีศาจและป้องกันภัยให้คุณค่ะ